สวัสดีครับ สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ วันนี้ก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ ฐานแซมนะครับก่อนอื่น
อ๋อฐานแซมนานๆลงที
ครับแต่ก่อนอื่นก็คุยเรื่องเกี่ยวกับ งานบุญกฐินล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับต้อง
ค่ะก็ ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ก็เงินที่ทุกท่านร่วมบริจาคร่วมทำบุญมานะคะน้องกันก็นำทุกบาททุกสตางค์นะคะเข้าสู่ร่มกาสาวพักไปเรียบร้อยนะคะก็นำเงินไปทอดกฐินให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยว น้องกันฝากงานอีกสักหนึ่งงานนะคะงานนี้ก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วนะคะของสมนาคุณไม่น้อยหน้าแน่นอนนะคะครั้งนี้ก็ซื้อ5แถม1เหมือนเดิมนะคะก็เราก็เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากชมรมดีกว่านะคะว่าผู้ที่เข้าร่วมงานน้องกันก็จะมีของสมนาคุณให้ทุกท่านนะคะไม่มากก็น้อยเรามีให้แน่นอนนะคะก็รอบนี้ก็เป็นอะไรเดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะคะในวันที่30พฤศจิกายนนะคะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
นะครับ ครับ
นะคะการฝากงานด้วยนะคะ
ครับก็งานของเราก็เป็นมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะครับมีกล้อง
ค่ะ
1000X ที่จะส่องมวลสารนะครับ
ค่ะ
ตรวจมวลแล้วก็ตรวจมวลสาร
ตรวจมวลสารนะคะก็เราก็ยังนำทุกท่านที่ให้ความรู้
ของอาจารย์วิสุทธ์นะครับก็ ครับ ก็ใช้ระบบ AI ในการวิเคราะห์นะครับก็ช่วยกันนะครับทั้งตัวอาจารย์แล้วก็ตัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
AI ก็วิเคราะห์กันชัวร์กว่านะครับ
ใช่ค่ะ
มีหลายๆทางช่วยกันวิเคราะห์นะครับแล้วก็อาหารเครื่องดื่มฟรี
ฟรีค่ะยังเหมือนเดิมแล้วกันก็เลี้ยงตั้งแต่8
นะครับ
โมงเช้านะคะจนถึง5 โมงเย็นนะคะกาแฟก็ทานได้ทั้งวันนะคะก็ถ้ายังไงเรา
งานมาตรฐานนะครับเรียนเชิญนะครับ
ใช่ค่ะ กรรมการก็ทุกท่านก็ยังเป็นท่านเดิมนะคะที่อยู่กับชมรมมานานนะตั้งแต่ตั้งชมรมเลยนะคะทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับเรานะคะก็เราก็มี ทุกท่านที่กรรมการทุกท่านที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องทุกสายนะคะในงานทุกสาย ยอมรับว่าทุกสายจริงๆนะคะที่เข้ามาร่วมงานกับเราไม่ว่าจะอยู่ เหนือใต้ออกตกเนี่ยทุกท่านก็ให้ความ ไว้วางใจกับทางเราที่เข้ามาร่วมงานนะคะก็ได้ความรู้ความสนุกความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องกลับบ้านไป
ใช่ครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็สอบถามกันมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะตอนนี้สอบถามกันมาทั่วสารทิศแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ก็
FC ทุกท่านนะคะที่ยังติดตามทางชมรมอยู่นะคะ
ติดต่อเราได้ง่ายครับตามเบอร์โทรนะครับหรือว่า
ใช่ค่ะ
Facebook ก็เป็นกัญชลีอนุรักษ์พุทธศิลป์ภาษาไทยนะครับหรือ
ค่ะหรือไม่ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะก็เจอเราแน่นอน
ชมรม อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับภาษาไทยเลยนะครับ TikTok ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะฮะ YouTube ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับติดตามเราได้หลายช่องทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ แค่พิมพ์ว่าอนุรักษ์พุทธศิลป์ก็เจอเราแล้วนะคะเราเป็นแอดมินเพจแน่นอน
ก็ขึ้นนะครับ ติดตามข่าวสารของเราได้ นะฮะ
ค่ะข่าวสารทุกอย่างเราก็จะลงให้ทำทุกช่องทางที่เรา โพสต์ไว้แต่ทุกช่องทางที่เราอยู่นะคะของชมรมไม่ว่า TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Facebook เนี่ยได้ทุกที่นะคะทั้งของเราทั้งของสายต่างๆที่
ครับ
ร่วมกันแชร์นะคะก็ฝาก ติดตามด้วยนะคะ
กันด้วยนะครับครับผม
ก็เราก็เดี๋ยวเราเจอกันในวันที่30พฤศจิกาแน่นอนไม่มีเลื่อนค่ะ
ครับผมโอเคนั่น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูสมเด็จกันก่อน
มาดูสมเด็จนะครับ
นะคะ
โอเค โอเคมาดูกันนะครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อออกชมพู นะครับ
โอเค
อันนี้ก็นะครับดูร่องรอยนะครับ โอ้เก่ามากนะครับมีร่องรอยยุบย่นนะครับแล้วก็มี รายละเอียดอยู่ข้างในด้วยนะครับเป็นพวกแคลไซต์พวกมวลสารนะครับ มีรอยแตกนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ก็มีพวกเส้นใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นพวกแคลไซต์ขาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรนะเส้นสมนะครับ คดเคี้ยวไปมานะครับ มียุบย่น เคี้ยวไปมาเยอะเลย แล้วก็มีพวกมวลสารครับพวกเศษกำแพงเศษลีลานะครับ นี่เป็นหน้าพระพักตร์ของเขานะครับ ก็ขาว เป็นไข่เลยนะครับ นี่คือพระเกศ นะครับแล้วมีพวกเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยนะ ครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะสมเด็จก็คือมียุบย่นนะครับแล้วมีขาวใสเกาะ ตามอายุของเขานะครับอันนี้ก็ ออกเนื้อออกชมพูใสๆนะครับ นี่เป็นมวลสารนะครับ แยก อันนี้มันร่องรอยเป็นหลุมนะครับเป็นหลุม นี่ในหลุมนะครับนี่นอกหลุม
อันนี้น่าจะเกิดจากอะไรมวลสารหลุดไปแล้ว
มวลสารหลุดนะครับ ในหลุมนะ อันนี้ปากหลุมนะครับ นี่ก็เป็นวงแขนนะครับก็ม้วน ไหลนะครับ ก็มี สมเด็จในเป็นทองก็มีนะครับก็ใครมีสมเด็จสวยๆก็สามารถนำเข้ามาประกวดได้นะครับ นี่ครับเป็นเกล็ดเลยนะครับ
นี่
ประกอบด้วยมวลสาร108นะครับ แล้วก็ยุบย่น ปากหลุมนะครับ สามารถเข้าไปตรวจมวลสารได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรือเป็นเนื้อผง ก็ตรวจได้นะครับ สมเด็จกรรมการสมเด็จเราก็จะมีหลายคน นะครับที่คอยดู มีคุณอาจารย์ที่มีคุณวุฒินะครับมีความรู้ประสบการณ์นะครับ
มีทองด้วย
ทองด้วยนะครับ วันนี้มาดูด้านหลังนะครับ เหมือนกันครับมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับพวกเศษเผานะครับพวก ธูปแม่พิมพ์เผาตรงนี้นะฮะ เต็มเลยนะครับ
เนื้อก็ใสมาก
เนื้อออกใสๆขาวๆชมพูชมพู มีแคลไซต์หนานะครับปกคลุม
โอเค อันนี้ก็คือหนึ่งในสมเด็จนะคะก็หนึ่งในพิมพ์หนึ่งนะคะหนึ่งในเนื้อหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ละเนื้อแต่ละพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละที่แต่ละการเก็บรักษาก็ออกมาไม่เหมือนกันนะคะถ้าใครมีพระสมเด็จที่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระสมเด็จของแท้หรือว่าเป็นของที่ถึงยุคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็นำมาเช็คในงานได้นะคะในงานก็มีกรรมการหลายๆท่านที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องสายแต่ละสายอยู่แล้วนะคะ
นะครับก็กรรมการโดยเฉพาะสมเด็จเราก็มีหลายคนที่คอยดูนะ
ใช่ค่ะ
ก็มี
ไม่มั่นใจก็นำพระมาให้กรรมการดูก่อนก็ได้ค่ะเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่า ได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีเราก็ไม่ได้รับเข้างานนะคะ
สีชมพู
เพราะส่วนใหญ่พระที่มาเนี่ยก็ถ้าเป็นพระบอกพวก50-50อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่มีความชัดเจนเราก็จะไม่รับเข้างานอยู่แล้วนะคะ
ต่อเลย
ต่อเลย
อ่ะโอเคครับก็ชมกันไปพอสมควรนะครับสำหรับพิมพ์ฐานแซมนะครับก็ถ้ามีสวยๆนะครับก็นำมาประกวดกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่30พฤศจิกายน 2568นะครับงานมีคุณภาพงานประกวดเรามีคุณภาพ
ใช่ใช่ ใช่ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะงานสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะก็หลายๆท่านอาจจะไม่จัดแต่เรายังจัดอยู่เหมือนเดิมนะคะก็ปีหนึ่งเราเจอกันแค่ปีละ3
นะครับ ครับ
ครั้งนะคะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากงานด้วยนะคะ งานดีมีมาตรฐานกรรมการเด่นนะคะในส่วน ของงานมาตรฐานดีนะคะเราไปเซอร์เรา30วัน
สมเด็จนะครับ
นะคะถึงจะเป็น A4 แต่ภาพสีสันสวยงามชัดเจนนะคะ
สวยงาม โดยเฉพาะสมเด็จเราจะมีเป็นภาพขยายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเสร็จงานนะคะเราก็ยังมีหนังสือในส่วนของงานประกวดนะคะแต่ละครั้งออกมาเป็นมาตรฐานให้ชมนะคะว่าในส่วนของงาน
ครับ
จัดงานเสร็จแล้วนะคะเราก็จะช่วยในส่วนของการประชาสัมพันธ์
ดู
ในส่วนของพระเครื่องนะคะที่ทุกท่านที่เข้าร่วมงานประกวดนะคะหนังสือนะคะมี100เล่มตอนนี้เหลืออยู่20เล่มสุดท้ายนะคะก็หมดแล้วหมดเลยนะคะตอนนี้หนังสือขายดีมากไม่ว่าจะโดนโจมตีมากน้อยแค่ไหนก็ขายดีเหมือนเดิมนะคะถ้ายังไงต้องการฝากงานประกวดพระเครื่องด้วยนะคะของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะในวันที่30พฤศจิกายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันงานดีมีมาตรฐานงานเด่นต้องชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ
มีด้วย ครับสวัสดีครับ